คุณ
สวัสดีค่ะ
หลวงพ่อ
ดูภาพความประทับใจนะคะ
พระครูสังฆราช
ร่วมอกร่วมใจกันนะคะดูนะคะภาพความประทับใจนะคะ
เถียงท่านเจ้าวาดนะครับ
ของชุมชนระเวียงแห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะนำโดยผู้ใหญ่นะคะนี่นะคะ
องค์ปัจจุบันนี้นะครับ เป็นสงฆ์แล้วก็ขอ นอบน้อม ทำความเคารพ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่2นะคะ
บุรพ
ซึ่งนะคะมาทำ
บุรุษ
นะคะเขาเรียกว่านะคะพัฒนาหมู่บ้านนะคะ
บุรพสตรี ที่
ดูความรักและความสามัคคีร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะ
เป็นบรรพบุรุษ
ดูบรรยากาศนะคะ
ของคนบ้านนี้นะครับหรือใช้คำง่ายๆว่าคนบ้านเฮาก็แล้วกันนะครับคุณโยม
ภาพความประทับใจเลยนะคะภาพความประทับใจเลยนะคะ หาดูได้ยากนะคะภาพนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาดูไม่ได้แล้วนะคะ ของชุมชนระเวียงแห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ภาพลักษณะแบบนี้นะคะหาดูได้ยากนะคะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน
สวยสดงดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ
ทุกท่านเลยนะครับที่ ผมไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้นะครับแล้วก็คุยกับท่านผู้ใหญ่
เป็นภาพความประทับใจนะคะ ความประทับใจ และความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของชุมชนระเวียงนะคะแห่งหมู่บ้านหนองขาม
ก็ ยังจำชื่อไม่ได้ อีกพอสมควรนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอดีตคณะกรรมการหรือกรรมการชุดปัจจุบัน
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ ในพิธีบวงสรวงนะคะในพิธีบวงสรวงนะคะ
ให้แยกมานั่งทางด้านนี้นะครับนะคุณผู้ชม
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ
อดีตคณะกรรมการที่
ดูนะคะ
ร่วมกันสร้างวัดนะฮะโยมคุณโยม
ดูแล้วนะคะ ภาพความประทับใจนะคะ
เรียนเชิญนะครับ
ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ
เรียนเชิญ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับมานั่งทางนี้ครับ
นี่นะคะ ดูนะคะ
โยมมานั่งทางโต๊ะเครื่องสดก็แล้วกันนะคุณโยมนะเรียกว่า
หาดูนะคะหาดูได้ยากมากเลยนะคะความประทับใจนะคะ ของชุมชนระเวียงแห่งหมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
โต๊ะเครื่องสด ที่จะต้องทำเช่นนี้ อาตมาก็เน้นย้ำไม่ว่าจะเป็น
เชิญชมบรรยากาศนะคะว่าหมู่บ้านนี้นะคะมีความรักและสามัคคีกันมากๆเลยนะคะ
อดีต คุณโยมาผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็อดีตท่าน
นำโดยผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะนี่นะคะ
ไวยาวัจกรเรื่องอดีตก็ไม่ค่อยถูกครับเพราะยัง
ดูนะคะ ภาพแบบนี้นะคะ
เห็นหน้าค่าตากันอยู่แต่ว่าผมก็จะพยายามย้ำอยู่เสมอว่า
ภาพแบบนี้จะหาชมได้ยากมากเลยนะคะซึ่งเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ
นะครับวันนี้ เราจะมาทำอะไรนะคุณโยมนะ
ของชุมชนราเวียนะคะ ในการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนานะคะ
เรา มาทำ
ของนะคะหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
สถานที่ ที่มีไว้สำหรับพวกเราทำศาสนกิจศาสนพิธีก็คือใช้งานตลอดตั้งแต่เกิด
ดูภาพความประทับใจนะคะ ซึ่งนะคะ นี่นะคะชาวบ้านนะคะร่วมอกร่วมแรงใจนำโดยผู้ใหญ่นะคะหมู่บ้านพัฒนาเลยนะคะตอนนี้เป็นหมู่บ้านที่
ยันตายคุณโยม นะเราจะมายก สถานที่แห่งนี้ที่เป็นของหมู่เฮานะครับ
เป็นหมู่บ้านตัวอย่างเลยนะคะ
เพื่อให้
นี่นะคะ ของชาติพันธุ์ระเวียงน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ
จะใช้คำว่าเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ถูกครับจริงๆก็เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะครับ
ดูบรรยากาศเลยนะคะหาชมได้ยากเลยนะคะ แม้กระทั่งเด็กๆนะคะ
แต่ว่า
ดูนะคะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนเลยนะคะ
บางเรื่อง
ดูนะคะนี่นะคะ
ครับ บางเรื่องบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเนาะ
เป็นชาติพันธุ์นะคะ ของชุมชนระเวียงนะคะแห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัด
อันนี้พวกเรา ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนที่พวกผู้ใหญ่สั่งว่านะครับว่า
นครปฐมแห่งนี้นะคะ นี่นะคะ ดูความนะคะความรักและความสามัคคีกันนะคะ
ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน นะครับวันหนึ่ง
ในหมู่บ้านของเราแห่งนี้นะคะ
เราก็จะใช้งานสิ่งที่เราร่วมกันก่อร่วมกันสร้าง
ดูนะคะ ภาพความประทับใจนะคะในการประกอบพิธีนะคะ
นะครับ
ประกอบพิธีนะคะบวงสรวง
แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่
ในครั้งนี้นะคะ
พอดูไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าสถานที่ก
ภาพความนะคะประทับ็ใจมาให้นะคะ
พอใช้นะครับนะฮะไม่ไ
ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ
ด้เสียเปรียบ
นี่นะคะ
วัดใดๆเลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะผู้ชม
นะคะ นี่นะก็พาชม
ก็ถือว่าดี
บรรยากาศนะคะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อันนี้นะคะ
นะครับ
วัดนะคะ
ท่านเจ้าวาด ท่านอยู่รูปเดียวก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณโยมที่
นี่ค่ะวัดที่จะ บำรุงพระพุทธศาสนานะคะ นี่ค่ะ
อะไรบางอย่างก็อาจจะไม่เรียบร้อยนะเราก็นั่งคุยกับท่าน
เป็นการนะคะ บวงสรวงนะคะ
เมื่อสักครู่ครับแล้วก็จัดข้าวให้ท่านฉันแล้วก็
เดี๋ยวคุณโชจะพาไปชม
ขออนุญาตบอกอนุญาต บอก
บรรยากาศในครั้งนี้นะคะ
ขออนุญาตครับคือ
นี่นะคะ
ไม่ได้อวดรู้นะครับแต่ว่า
เป็นความรักและสามัคคีกันในชุมชนนะคะ
รู้อะไรก็
นี่นะคะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ
อยากจะช่วย ก็ใช้คำว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับหมู่เฮาเนาะก็
นี่นะคะ เดี๋ยวตามครูชุมาเลยนะคะ
โดยเฉพาะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวตามครูชุมาเลยนะคะ
ผู้ใหญ่นะครับ อดีตผู้ใหญ่
ตามผู้ใหญ่
กับ
นะคะ
โยมมาส่งก็ครั้งหนึ่งเคยไป
ตามครูชุมาเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวครูชุจะขอสัมภาษณ์สักนิดนึงนะคะ
ที่ อาตมาอยู่เนาะอยู่เก่าก็
ตัวนะคะอันนี้นะคะ คือผู้ใหญ่ของเรา
เคยไปนั่งพูด
สวัสดี
นะคะ
คุยกัน
ครับ
ขอ
นะครับพูดคุยกัน
พูดสักนิดนึงนะคะเกี่ยว
ตอนนั้น
จ้ะก็
กับอัน
ตัวอาตมา
วันนี้ก็
นี้นะคะ
เองก็ไม่ค่อย
เป็นการบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหนองขามของเรานะครับ
สะดวกครับไม่ค่อยสะดวกก็ไม่อยาก
ซึ่งจะ
ที่
บูรณะ
จะมาละพูดง่ายๆนะครับเนาะก็ไม่
ค่ะ
ขึ้นมาใหม่นะครับ
อยากที่จะมา
ค่ะ
หลังจากทอดทิ้งมาหลายสิบปี
ก็ผ่านไป 10 กว่า
ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านเราก็ได้ร่วม
ปีโหคุณโยมแต่ก็พูดกันไว้ว่า
ด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ค่ะ
วันหนึ่งถ้า
ค่ะ
ด้วยการเลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์แล้วก็
อาตมาภาพเป็นอิสระอาตมาภาพอาจจะ
ถวายเทียนพรรษา
ได้
บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ
มาช่วยงานกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีการไล่ลำของ
วันนี้ก็ 10 กว่าปีผ่านไปเยอะแล้วครับคุณโยมก็
หนุ่มสาวชาวลาวเวียงบ้านหนองขามของเรา
ได้มี
ค่ะ
นะครับ
โอกาสจริงๆครับ
ก็
ก็ได้มีโอกาสมา
ฝาก
เนี่ยค่ะ
ร่วมงาน
ติดตามด้วยนะครับ
ก็
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ล้มหายตายจากนะคุณโยมนะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะผู้ใหญ่ของเรานักพัฒนานะคะของหมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
ผู้ใหญ่สั่งผมชอบพูดเล่นผมก็ชอบพูดเล่นนะครับคุณโยมก็ยังไม่ล้มหายตายจากกันนะเดี๋ยวก็ ความจริงมันก็ปรากฏนะครับเพราะคนเรา
นี่นะคะหมู่บ้านที่น่ารักมากเลยนะคะถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ที่ดีเลยนะคะ
มันมีสมรรถภาพที่ดีต่อกันเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ได้ทำอะไรร่วมกันแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นครับ
เป็นเขาเรียกว่านะคะ นักพัฒนาเลยนะคะนี่นะคะคือหมู่บ้านตัวอย่างของเราเลยนะคะในการประกอบพิธีครั้งนี้นะคะนี่นะคะนำโดยผู้ใหญ่ของเรานะคะผู้ใหญ่สั่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาผู้ใหญ่หรือว่าโยม อาวิยาวัจกรก็ตามนะครับที่เป็น คณะกรรมการวัด นะครับมานานแล้วก็ร่วมกัน
นี่นะคะแห่งหมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนแห่งนี้นะคะ
ก่อร่างสร้างวัด จน ก็ต้องบอกว่า
ถ้าไม่มีผู้นำนั้นนี้นะคะเราก็จะไม่มีภาพความประทับใจสวยๆแห่งนี้นะคะมาให้เพื่อนๆนะคะ
เหลือแค่พวกเราปรับปรุงนะครับคุณโยมไม่ใช่บอกว่าเราต้องมาสร้างอะไรเยอะแยะ ที่จริงมันมีอยู่แล้ว
ได้ชมนะคะนี่นะคะคือบรรยากาศพิธีบวงสรวงเลยนะคะ
มันมีอยู่แล้วฮะมีหมดเลยด้วยครับแต่ว่า
ซึ่งหาชมได้ยากนะคะ
เรายังใช้งานไม่ได้นะครับแต่ต่อไปนี้ไม่ใช่ครับเราก็จะ
นะคะ ในวันที่จะวันเข้าพรรษาในครั้งนี้นะคะก็ชมภาพบรรยากาศนะคะ
ค่อยๆคุยกันนะคุณโยมนะ
ชมภาพบรรยากาศไปนะคะนี่นะคะ
ค่อยๆคุยกันแล้วว่า เราจะทำอะไรเริ่มต้น
สวยสดงดงามมากเลยใช่ไหมคะ
ให้ใช้งานได้แต่วันนี้วันสำคัญ
หาดูได้ยากแล้วนะคะภาพความประทับใจนี่แหละค่ะ
นะครับ วันสำคัญคุณโยม
นะคะ
ถ้าคุณโยมไม่
ตอนนี้นะคะเป็นพิธีบวงสรวงนะคะ
มาร่วมกันอธิษฐานจิตยกแผ่นดินนี้ ให้เป็น
นี่ค่ะ
ศาสนสมบัติ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะกำลังจะประกอบพิธีนะคะทางพระพุทธศาสนาเลยนะคะ
ของพระพุทธศาสนา โบราณท่านกล่าวไว้เสมอๆพระจะเก่งสักเพียงใดก็ตามนะครับคุณโยม
น้องๆหนูๆนะคะก็ได้มาร่วมงานนะคะน่ารักมากเลยนะคะนี่สาวเราเวียนนะคะสวยไหมคะสาวเราเวียนของเรานะคะ
สร้างวัดได้ เป็นร้อยๆวัด แต่ท้ายที่สุดแล้ววัดนั้นก็จะไม่มีใครอยู่รักษา
นี่นะคะหนูน้อยนะคะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนพวกเราอยู่เสมอๆว่า
นี่นะคะ
วัดใดก็ตาม
สวยสดงดงามเลยนะคะ
ถ้าหัวเรี่ยวหัวแรงคืออุบาสกแล้วก็อุบาสิกา
ในวันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
วัดนั้นยังไงก็เจริญรุ่งเรือง
ครูชูก็พามาฝากนะคะนี่นะคะสร้างความประทับใจนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่พระไม่สามารถครอบครองเป็นสมบัติได้นะ
ของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นศูนย์วัฒนธรรมที่ดีงามเลยนะคะ
คุณโยมเท่านั้นที่ เป็นเจ้าของสมบัติ
ของหมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
สถานที่ พระเป็นเจ้าของสมบัติก็แค่ศาสนธรรมศาสนพิธีเฉยๆอย่างอื่นเราเป็นไม่ได้คุณโยม
ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยนะคะสร้างความ ประทับใจนะคะเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับ
อย่างอื่นเป็นของที่โยมใช้งาน
พิธีบวงสรวงนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณโยมทุกท่านเลยนะครับบ้านหนองขามเนี่ยครับเราเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นโยมจะยกยังไงแผ่นดินนี้ให้มันเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละครับสำคัญ สำคัญมากๆนะครับสำคัญ เหมือนพระเจ้าว่านะฮะสามัคคีสันทสะอุจโย นะครับความสามัคคีอยู่ที่ไหนก็พูดแทนผู้ใหญ่สั่งนะ ความสามัคคีอยู่ที่ไหนก็ตามความสำเร็จความสุขย่อมเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับคุณโยมนะ สถานที่แห่งนั้นก็จะประกอบ
คลิปนี้ครูชุติมาพร
ผมมีความสุขมาหลายมื้อแล้วนะครับคุณโยมมากินข้าวหนองขามหลายมื้อแต่แอบ
ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร
ก็
ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
นั่งทำ <laughs> นั่งทำใบสี
และก็พาชมบรรยากาศนะคะของชุมชนราเวียงอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ราเวียงนะคะ
กับเด็กๆนะครับแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะครับคุณโยมก็
ที่มีประเพณีที่งดงามและสวยสดนะคะ
แอบทำกัน ยังไม่อยากมาทำที่ลานวัด
คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าวันนี้เห็นคุณโยมมาแล้ว